วันนี้พวกเราสองคนจะพาไปชมคาเฟ่ดีเป็นออนกันค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะมีโต๊ะ เก้าอี้ที่นั่งสำหรับลูกค้า โดยจะเห็นวิวภูเขาที่เต็มไปด้วยธรรมชาติล้อมรอบคาเฟ่ค่ะ และจะมีอาหารทานเล่นให้เลือกมากมาย เช่น คุกกี้ บราวนี่ เป็นต้นค่ะ ในส่วนของน้ำที่พวกเราสองคนได้สั่งคือเมนูแนะนำของทางร้านค่ะ พวกเราสองคนเอาแค่สามเมนู และนี่ก็เป็นข้าวที่ทางร้านแนะนำก็คือข้าวเนื้อกระเทียมนั่นเองค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาลองจังเลย อร่อยมาก คาเฟ่นี้ก็จะมีเวิร์กช็อปให้เราระบายสีกันด้วย ใครว่างๆเหงาๆมานั่งระบายสีกับเราได้นะคะ นี่ก็จะเป็นวิวรอบข้างของคาเฟ่ มีเก้าอี้นั่งชิลๆถ่ายรูป และหันหลังมาจะเป็นวิวภูเขาค่ะ ต่อไปจะเป็นบรรยากาศข้างบนขึ้นมาก็จะเห็นวิวภูเขาที่ชัดเจน ได้เห็นธรรมชาติที่สดชื่น และถ้าเราได้ไปหลังฝนตกจะดีมาก เพราะจะมีหมอกขึ้น หิวใจสุดๆ นี่จะเป็นวิวด้านหลังร้านที่ทางคาเฟ่จะปรับปรุงหรือต่อเติมนั่นเองค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นที่จอดรถสำหรับลูกค้าที่มาร้านคาเฟ่ที่เป็นออน ที่จอดรถกว้างสุดๆ
ต่อไปก็จะเป็นคาเฟ่ที่สองของเรากันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ คาเฟ่นี้จะเป็นสไตล์โทน dark ที่ส่วนมากเด็กนักศึกษาเขาชอบมานั่งทำงานหรือว่านั่งชิลกัน นี่จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านของคาเฟ่ ต่อด้วยเมนูทั้งหมดของทางร้านนั่นเองค่ะ และต่อด้วยจะเป็นเบเกอรี่ของทางร้าน เมนูแนะนำของทางร้านที่พวกเราได้เลือกมาสองอย่าง
ไปชมบรรยากาศข้างบนกันค่ะ ค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศข้างบนของร้านนะคะ ด้านบนจะตกแต่งด้วยสไตล์วินเทจเรียบๆค่ะ ร้านนี้น้ำอร่อยมาก อยากให้ทุกคนได้มาลองกัน
เอ๊ะ ถ้าทุกคนเหงาๆ มาขับรถกับเราได้นะคะ
นี่จะเป็นทางเดินไปห้องน้ำค่ะ สวยมาก ถ้าทุกคนได้มาคาเฟ่นี้อยากให้ทุกคนได้ถ่ายรูปหน้ากระจกห้องน้ำเพราะมันแสงดีเวอร์
นี่จะเป็นห้องนั่งชิลหรือห้องสำหรับคนที่จะมาทำงาน มาดูบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ
พวกเราขอจบคลิปไว้เท่านี้ไปชมบรรยากาศทั้งหมดกันเลย
ถ้าตลอดกาลมีจริง ขอให้มันเกิดกับรักครั้งนี้ ขอให้มันเป็นความรักที่ดี ก็ไม่รู้ตลอดกาลมันจะนานสักแค่ไหน ที่รู้คือฉันตั้งใจ อยากจะมีเธอไปตลอดกาล